เอาละครับ ช่วงต่อไปนี้นะครับ ทุกคนกำลังจะได้รับชมเบคอนฟอร์มยักษ์นะครับ แบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะฮะ ช่วยกันนะพี่แม่อ้าว
ใจแล้วเป็นอย่างนี้ ทุกครั้งไปเหมือนทุก รอบตัวเดินไม่เคยช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใกล้เธอแบบนี้ไม่เคยฟังว่าแต่ละวันมันดีหรือร้ายเพราะใจ ใกล้กันเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ ไม่รู้ว่าเธอจะคิดว่าฉันเป็นมันไม่เป็น
มา พร้อมกันแม่อยากจะมองฉันฉัน
ยิ่งกว่านี้ หน่อย
อยากจะไม่ได้คอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดี ทำให้ฉันเธอแม้ว่าฉันมองไม่ชัดเอง เวลาที่ได้คุยกับเธอมันเหมือนว่าเธอก็หวั่นไหว ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ที่เธอบอกฉันว่าเป็นพื้นที่ที่ไว้ใจ ทำอย่างนี้มันแปลว่าไง ไม่รู้ว่าสายตา ที่เธอมอบให้กัน มันมีอะไรที่สำคัญหรือไม่เคยมีอะไรซ่อนไว้ยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม รักมาอยากจะบอกฉันฉัน
ยิ่งกว่านี้
คราวนี้เป็นตาทุกคนแล้วนะครับแม่
อยากบอกฉันฉันยิ่งกว่านี้ อีกหน่อยสวัสดีด้านบนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เป็นไงครับ โฟร์ดี เหมือนที่พูดไหมครับ มีน้ำลายเค้กกระเด็นใส่ไหมฮะ
ไม่มี
<laughs> ก็จะได้มาครบทั้งภาพและกลิ่นนะ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะ ทักทายทักทายทุกคนนะคะ เดี๋ยวต้องรีบกลับขึ้นเวทีแล้ว ขึ้นทางไหนเอ่ย เรานัดกันนัดกันขึ้นทางนี้ปะ
ตรงนี้ลงมาทางไหน กลับอีกทาง
ตรงกลางเขาบอกว่าตรงกลาง
<laughs> สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนตรงนี้ด้วย
ไปแล้วนะคะ
สวัสสวัสดีนะครับ
สวัสดีทุกคน